Hello my friends, welcome Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and unfortunately we have bad news from Thailand. We have rain floods again and this is very dangerous for elephants and um, the officials trying to save them in this video. We are gonna watch this video from Tnamkot YouTube channel from Thailand. Thank you my friends for this video. The translation of the video is Operation to save the life of a drowning elephant after the flash floods flooded the Elephant Conservation Foundation. This is really so sad, but um, let's start the video, my friends. I hope everything is all right. Oh my god. I, I hope they are all right. I hope everything will be all right. This is so dangerous.
มันไปไปเลยข้าประคองมันจะไป
พื้นที่เกือบ สี่ร้อย ไร่ของมูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อม ริมลำน้ำแม่แตงในหมู่บ้านเมืองเกิดตำบลเกิดช้างอำเภอแม่แตงที่เชียงใหม่ บ้านหลังสุดท้ายของช้าง หนึ่งร้อยยี่สิบหก เชือก หมาแมวม้าและสัตว์นานาชนิดที่ถูกทอด
Oh my god, that, this is so sad. This is so sad. These little poor animals. Oh, I hope everything will be all right. The um, water level is too high. The water level, this is so crazy.
ทิ้ง ป่วยและพิการเกือบ สี่พัน ชีวิต ถูกน้ำทะลักท่วมสูงเกือบ สาม เมตรตั้งแต่เมื่อวานนี้ ซึ่งอพยพช้างและสัตว์ส่วนใหญ่ขึ้นไปอยู่บนดอยแ
Three meters, this is too high. This is too high.
ล้ว แต่ยังมีช้างอีกกว่า สิบ เชือกที่ยังติดอยู่ในน้ำท่วมสูงมา สอง วัน เจ้าหน้าที่ต้องเร่งช่วยเหลือออกมา ครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะเข้าไปนำช้างที่ติดค้างอยู่ด้านในออกมาครับ เจ้าหน้าที่มูลนิธิพร้อมควานช้างพายเรือไปตามจุดต่างๆที่ยังมีช้างจมน้ำอยู่ในคอก ซึ่งส่วนใหญ่ป่วยและพิการ ซึ่งอยู่ในคอกที่สูงกว่าพื้นที่อื่น แต่ไม่รอด ถูกน้ำท่วมจนช้างหลายเชือกลอยคออยู่ในน้ำ หลายเชือกตื่นตกใจ หลายเชือกอยู่ในสภาพแทบไม่ไหวแล้ว โดยเจ้าหน้าที่พบพังคาบู ซึ่งขาพิการถูกน้ำท่วมเกือบมิดทั้งตัวแล้ว โชคดีที่ยังชูงวงหายใจได้อยู่ ควานช้างพยายามขึ้นขี่เพื่อพามันออกมาแต่น้ำที่ท่วมสูงและขาที่พิการทำให้ขาของ
This is so sad. Uh, they can't escape because their foot um, in chain. Is it correct? They generally chain their foot, uh, their, their feet. If it's like that, this is very dangerous for these elephants. They can't escape.
มันแตะไม่ถึงพื้น ต้องพายเรือประคองออกมาได้สำเร็จ
啊。
ขึ้นมาลูกขึ้นมา
ตัวเล็กตัวที่สามตัวไอ้ก็ฉีดแล้วก็ทิ้งเขา ไปครับผมไป ไปตัวเนี้ยปวดท้องเนี่ยเจอเจอเลยยัง
Oh.
เออมัน
Is it injured? His his foot. His foot was not okay. Is it injured? He uh, he can't step properly, I think. It's injured. Oh no.
เช่นเดียวกับช้างอีกสองเชือกที่จมน้ำอยู่ในโรงเลี้ยง ซึ่งเชือกหนึ่งงวงขาด ควานช้างต้องขึ้นขี่คอและใช้เชือกคล้อง พร้อมกับใช้เรือดึงออกมาจากคอกได้สำเร็จ
เข้าไปที่เข้าแหม
นอกจากนี้ยังมีโซเทียช้างที่ตาบอดทั้งสองข้าง ที่เจ้าหน้าที่พยายามนำออกมาให้เร็วที่สุด รวมทั้งโมโลกับเล็กๆ ช้างสองแม่ลูกที่จมน้ำแต่ยังคอเคลียร์กันไม่ห่าง เหมือนแม่โมโลพยายามจะปลอบใจเล็กๆไม่ให้ตื่นกลัวเช่นเดียวกับพี่เล็กแสงเดือนประธานมูลนิธิ ยืนมองภาพช้างที่รักเหมือนลูกยืนจมน้ำอย่างสะเทือนใจ พี่เล็กบอกว่าไม่ได้คิดว่าจะเสียหายเท่าไหร่ แต่ขอให้สัตว์
Baby drowned? Really? Oh my god. One one of the baby drowned, if I understand correctly. This is so sad. This is so sad.
เกือบ สี่พัน ตัวรอดชีวิตจากน้ำท่วมครั้งนี้ก็พอแล้ว
พี่ไม่มีน้ำตาจะร้องจะร้องแล้วค่ะน้องเพราะว่ามันสุดๆมันสุดๆแล้วอะค่ะเพราะว่ามันเราเห็นอย่างเงี้ยยิ่งช้างเนี่ยเราอุ้มเขาออกไม่ได้
ครับ อืมครับ
I'm so sorry.
น้องดูสิบนหัวโจเกียยังมีพวกจิ้งจกไปอาศัยหลบเลยเต็มเต็มไปหมดเลยอะแล้วพวกโจเกียต้องยืนลอยคอน้ำอย่างเงี้ย
อืมตอนนี้ก็หวังว่าน้ำมันจะลดลงเร็วๆนี้
พี่นั่งรอดูอยู่ค่ะรอดูกระแสน้ำว่าถ้าลดน่ะมันก็เป็นข่าวดีแต่ถ้ามันไม่ลดน่ะพี่ก็ตอนนี้เราพยายามพยายามเอาช้างออกแต่ด้วยความที่ว่าอย่างช้างตาบอดเนี่ยเขาสับสนมากเพราะเราพอเอาออกปุ๊บเนี่ยเขาก็จะวิ่งลงกับแม่น้ำเรากลัวเขาไหลเข้าเข้าในอุโมงค์
ครับ
เราก็จำเป็นจะต้องตรึงให้ให้ควานอยู่
อืม
เราต้องตรึงให้เขาอยู่ตรงนี้แล้วก็ปลอบใจเขาค่ะเพราะว่ามีวิธีเท่านั้นก็ต้องอยู่กับเขาปลอบใจเขาค่ะ
ครับ โดยเจ้าหน้าที่ยังพยายามช่วยอพยพช้างออกมาให้เร็วที่สุดก่อนจะค่ำซึ่งเป็นไปอย่างยากลำบากแต่ต้องช่วยออกมาให้ได้เพราะทุกชีวิตล้วนมีค่าไม่ต่างกับชีวิตคนที่ต้องเผชิญกับ วิกฤตน้ำท่วมครั้งนี้เหมือนกัน
Of course. Of course.
มนตรีตระกูลสมบัติสำนักข่าวไทยอสมทรายงาน
So, uh, this is the end of the video, my friends. This is very sad news. I can't believe how um, so much rain affecting Thailand. Uh, I'm getting news from time to time that there are very heavy rains, there are very heavy floods. I, I, I pray for you, my friends, but unfortunately the praise is not enough. I wish everything will be all right. This is very sad news. I wish every elephants are safe right now. Okay, I wish the best. Uh, the rain season's gonna end soon, right? Because it's been a long time. Maybe the next month it, it will be over. Okay, just one month more and I hope everything will be all right. This is so sad news, my friends. Thank you to Nabcode for this uh, video. Uh, they were trying to save the elephants. Their effort is very precious. No matter what, the officials trying to save them, and uh, I'm happy for that. They are trying to save their lives. Thank you for uh, you let me know about this news, my friends. Thank you for sharing with it. Um, have a nice day. Take care of yourself, and let's see you in the next videos. Bye bye.